พระพุทธองค์สอนเราให้รู้ ว่าชีวิตเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น แต่เส้นทางที่จะดับภพดับชาติมีอยู่ ถ้าหากว่า เราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนถึงที่สุด เราก็จะหลุดพ้น หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป ทุกขาชาติปุนัปปุนัง เกิดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดทางกาย เกิดเป็นเด็กทารก นึกถึงวันที่เราเกิด เราอาจจะจำไม่ได้ แต่เหตุการณ์วันที่เราเกิดก็เหมือนกับเด็กที่เกิดในวันนี้ แม่ก็ทุกข์ เกือบเอาชีวิตไม่รอดบางคนก็ตายไปจริงๆ